และปี้น้องฮู้ว่า ว่าตึงโลกจุมปูเฮานี่นะ มีกี่ภาษา สู่เจ้าดี ปี้น้องจุปูจุกุน มาปะกับจันหอมแหมแล้วเนาะปี้น้องเนาะ วันนี้จันหอมก็มีเรื่องอีมาอู้มาคุยมาล่มกับปี้น้อง เออ ปี้น้องเคยกึดอ่ะ ว่าภาษาที่เฮาใจปากกัน ภาษาที่เฮาใจเขียนกันนี่ ภาษาจะนี่นี่ มันลุกตีฮื้อมา มันลุกตีไหนมาเนาะ บ่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาลาว ภาษาพม่า ภาษาไต้ใหญ่ ก็ว่าภาษาลือ ลุกที่ไหนมาพี่น้อง พี่น้องเคยกึดอ่ะ ก็จะมีพี่น้องเนาะ สำคนก็ว่า โอ้ หัว ภาษานี่เฮาเกิดอยู่ที่นี่ก็ เคยได้ไปที่ไหนก็บ่ฮู้หรอก ภาษานี่มีกี่ภาษานี่ ลุกที่ไหนมานี่ พี่น้องแหมคนหนึ่งก็อาจจะกึดว่า เออ มันก็ดีกึดเหมือนกันนะ เอ๊ะ มันก็เคยกึดอยู่ ว่าภาษาที่เฮาใจปากนี่ กำห่อกำจีนนี่ ภาษาหยังแหม ภาษา ภาษาไต้ ภาษาไทย ภาษาลาว มันลุกที่ฮื้อมานี่ โอ้ มันก็ดีกึดเหมือนกัน แม่น่าพี่น้อง แต่พี่น้องฮู้ว่า ว่าตึงโลกจุมปูเฮานี่นะ มีกี่ภาษา พี่น้องเคยกึดอ่ะ บางเตอเปิ้นก็ว่า หกพัน ภาษา บางเตอเปิ้นก็ว่า เจ็ดพันกำซาว ภาษา เออ แล้วอันไหน มันจะเป็นเลขที่แต่ แต่แต่พี่น้องเอ้ย มันมีไผเนาะที่อีฮู้ว่ามีกี่ภาษา แม่นะ มันมีไผที่อีฮู้แต่แต่ละ พี่น้องกึดจื้อฮื้ออะ พี่น้องกึดเหมือนกันน่ะ เคยกึดอ่ะ ว่าเอ๊ะ ใครฮู้นะ ภาษาที่เฮาใจปากกันนี่ มันลุกที่ไหนมา แล้วมันมีกี่ภาษา ไผเป็นผู้ที่ปันภาษาหื้อกับกุนเฮา ได้อู้ได้ปากได้เขียนกัน เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องคนไหนฮู้ พี่น้องคนไหนฮู้ว่าเออ ภาษานี่ลูกที่นี่มา ภาษานี่ลูกที่นี่มา แล้วก็มีกี่ภาษา พี่น้องก็เอิ้นก็บอกกันได้เน้อ พิมพ์ พิมพ์เข้ามาในอันตีเฟซนี่ก็ได้ พิมพ์เปิ้นฮ้องว่าซังเนาะ แสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็พิมพ์มาบอกกันเน้อ แล้วก็วิดีโอหน้า วิดีโอแถมวิดีโอหนึ่งนี่ เฮาอีมาอู้กัน เฮาจะมาหาคำตอบด้วยกัน ว่าภาษานี่ลุกที่ไหนมา แล้วก็ไผเป็นผู้ที่ปันภาษาให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปะกันแฮมเน้อ แฮมว่าแฮมวิดีโอหนึ่งเน้อพี่น้องเน้อ สู้เจ้าดี สบายดีพี่น้อง